สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะครับวันนี้จะมาพยากรณ์คนราศีกันและลัคนากันครับ ก่อนอื่นสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวได้ด้วยการแอดไลน์ ID มาที่ believer69 ซึ่งจะมีค่าครูนะครับสามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องและก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิปแอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับ ในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงภาวะเศรษฐกิจ ถดถอยแล้วก็โรคระบาดด้วยนะครับผมก็เลยจะลดค่า ครูลงนะครับให้สามารถเอื้อมถึงง่ายขึ้นนะครับแล้วก็จะแถมฟรีการพยากรณ์เลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชน3ตัวหลังด้วยนะครับแบบฟรีๆเลยแล้วใครสนใจก็สามารถแอดไลน์ ID มาทำค่าครูได้นะครับรายละเอียดเนาะ ก่อนอื่นนะครับคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ภาพรวมของช่วงกลางปี 2564 นะครับกินระยะเวลาประมาณ4เดือนจากนี้ไปเริ่มต้นกันที่ เดือนพฤษภาคมจนถึงเดือนสิงหาคมนั่นเองครับจะส่งผลกระทบอย่างไรนะครับกับคนกันและลัคนากันบ้างเรามาติดตามรับฟังกันเลยครับ เริ่มต้นกันที่ เดือนพฤษภาคม 64 นะครับ มีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมดนะครับ4ดวงโดยภาพรวม กลางๆไม่มากไม่น้อยและมีดาวศุกร์ย้ายราศี2รอบนั่นเองนะครับ เริ่มแรกกันที่ดาวพฤหัสบดีกันก่อนนะครับไอ้นอกเรื่องเพราะว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรอยู่ในภพอริเนาะหมายถึงผู้ใหญ่ ครอบครัว แล้วก็คู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญาเนี่ยลงอริหมดเลยนะครับเพราะว่าดาวพฤหัสบดีเป็น2เจ้าเรือนก็ต้องระวังเพราะว่าเรื่องจะเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะแยะมากมายแต่ส่วนมากบอกเลยว่าจะเป็นคนที่มีคู่ต้องระวังตรงที่ว่าเพราะมันจะเจอสองสารณการ2เด้งเลยก็เพราะว่าดาวผู้ใหญ่เอ่ยมาจากคู่ครองและครอบครัวเอ่ยกลายเป็นว่ามักมีปัญหากับ ผู้ใหญ่ที่เกี่ยวกับคู่ครองไม่ใช่ตัวคู่ครองเองบางทีนะบางทีอาจจะเป็นคู่ครองแต่ส่วนมากจะเป็นผู้ใหญ่ ของทางฝั่งคู่ครองของเรามากกว่านะครับจะมีเรื่องมีปัญหาเกิดขึ้นและเราต้องไปแบกรับไป ยุ่งเกี่ยวอะไรแบบนี้นะครับก็พยายาม จัดการให้ถูกที่ถูกทางด้วยเนาะก็ระวังตรงจุดนี้ด้วยสำหรับคนที่ยังไม่เกิดนะใครที่โสดก็โอเคไปนะครับทีนี้เรามาเริ่มต้นนะครับในเดือนพฤษภาคมด้วยการโคจรโยกย้ายราศีดวงแรกคือดาวศุกร์จะมีการโคจรโยกย้ายราศีในวันที่6พฤษภาคม64ได้ตำแหน่งเกษตรในภพสุภะนะครับ ดูผิวเผินจะดีมากเลยเป็นเกษตรเนี่ยมีความสุขแน่นอนแต่มีดาวรออยู่แล้วคือดาวพุธและราหูดาวพุธคือดาวประจำตัวดาวราหูคือมาจากอริพุธราหูคู่คดีความไม่ได้แปลว่าจะมีคดีความทุกคนนะแต่หมายถึงว่าสูงสุดเป็นคดีความแต่ว่าส่วนมากมันจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของ คู่ครองอย่างที่บอกไปว่า ดาวคู่ครองตก ราศีกุม ดาวประจำเรือนคือดาวราหูและไปอยู่ในภพสุภะหมายถึงการแต่งงานดังนั้นคนที่แต่งงานแล้วคนที่จดทะเบียนแล้วคนที่มี ครอบครัวเนี่ยระวังเรื่องของการหย่าร้างกันและการฟ้องร้องเรื่องของการหย่าร้างด้วยนะครับจะมีเกณฑ์แน่นอนเกี่ยวกับเรื่องของการฟ้องร้องกันเรื่องการหย่าร้างเพราะว่า พุธราหูคู่คดีความส่วนมากจะเป็นคือ ราศีอื่นจะเป็นคดีความอย่างอื่นแต่คนราศีกันส่วนมากจะเป็นการฟ้องร้องเกี่ยวกับเรื่องของคู่ครองหุ้นส่วนและคู่สัญญาได้ด้วยนะครับก็หมายความว่า ผลประโยชน์เนาะ ลักษณะนี้ได้ด้วยนะครับก็ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของพวกนี้ด้วยนะครับ สูงสุดนะไม่ได้แปลว่าจะเกิดทุกคน ส่วนมากยอมความกันได้ก็ยอมไปเถอะครับเพราะว่าการเป็นคดีความไม่ได้ง่ายเลยเนาะมันเสียเวลามากๆเลยนะ คือจ่ายเงินแล้วจบดีกว่าอะไรแบบนี้แต่ก็ดูก่อนว่าถ้าเราถูกกระทำมากเกินไปหรือเขาฟ้องร้องที่ หลักทรัพย์สูงเกินไป มันก็ไม่โอเคเนาะก็เกิดการฟ้องร้องกันแหละนะครับทีนี้ดาวดวงต่อไปคือดาวอาทิตย์จะมีการโคจรยกย้ายราศีในวันที่15พฤษภาคม64ในตำแหน่งอุจจาภิมุขนะครับลืมบอกไปว่าดาวศุกร์ย้ายเข้าไปเนี่ย เจอคู่ช้ำเงินช้ำรักอีกนะครับ คือเดือนพฤษภาคมค่อนข้างร้ายในทุกราศีเลยนะครับเพราะดาวไปชุมนุมกันได้แก่อาทิตย์พุธราหูและก็ศุกร์นั่นเองนะครับ ดาวราหูเป็นดาวที่ไม่ค่อยโอเคกับดาวทุกดวงและโดยเฉพาะคนราศีกันมาจากอริด้วยแต่ไม่ต้องตกใจ1เดือนเท่านั้นครับเดี๋ยวก็ผ่านพ้นไปทนเอา1เดือนนะครับ เพราะทุกคนก็เจอหมดแต่คนราศีกันเจอแรงกว่าคนอื่นหน่อยเพราะดาวราหูมาจากอรินั่นเองนะครับหมายถึงปัญหาขึ้นต้นเลยอะไรประมาณนี้แต่มันแก้ได้นะเพราะดาววสีไปอยู่ก็หมายความว่าการจัดการการแก้ไขหรือขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ก็ได้เพราะดาวผู้ใหญ่ไปอยู่ในเรือนอรินั่นเองนะครับแต่บางทีก็ปัญหามาจาก ผู้ใหญ่เองด้วยก็มีนะครับแล้วแต่เรื่องเนาะแล้วแต่เราว่าเราจะไปเจอกับใคร ทีนี้ ศุกร์ราหูคู่ช้ำเงินช้ำรักแปลว่าคนที่โสดระวังเรื่องของการที่มีคนวิ่งเข้ามาหาเยอะแยะมากมายเพราะพุธศุกร์คู่ธาตุน้ำแปลว่ามีเสน่ห์แต่นำมาซึ่งการหลอกลวงการพูดไม่จริงพุธราหูคือการปิ้นป้อนการหลอกลวงการพูดไม่จริงการพลิกลิ้นดังนั้นเนี่ย เข้ามาแรกๆจีบเนี่ยโอ้สวยหรูสวยหวานทุกอย่างนะครับฟังหูไว้หูอย่าเชื่อทั้งหมดจำไว้นะครับอย่าเชื่อทั้งหมดเพราะอย่ารีบร้อนในความสัมพันธ์ด้วยเพราะดาวศุกร์เสิร์ชหมายถึงการโคจรอย่างรวดเร็วหมายถึง รักง่ายหน่ายเร็วนะครับต้องระวังตรงจุดนี้แรกๆโปรโมชั่นทุกอย่างเรารู้อยู่แล้ว พอหลังๆไป แรกๆอะไรที่ว่าผิดก็ว่าดีหมดแต่หลังๆมาพอมันมากมากขึ้นเนี่ยมันทับถมเนี่ยเป็นดินพอกหางหมูเนี่ยรู้สึกเบื่อรำคาญก็เบื่อแล้วก็ทิ้งเอาง่ายๆเลยอะไรแบบนี้ครับดาวมันโอ้โหทำร้ายกันมากมายในเดือนนี้ไม่ค่อยโอเคดังนั้นเนี่ย ใครที่มาในเดือนนี้หาร2ไว้ก่อนคนที่สนับโสดคนที่มีคู่ก็ระวังเรื่องของการหย่าร้างการ เป็นคดีความอะไรแบบนี้ด้วยนะครับและรวมถึงหุ้นส่วนคู่สัญญาด้วยนะครับดาวอาทิตย์เข้ามาเนี่ยคู่อีกแล้ว ดาวราหูเนี่ยทำพิษอีกแล้ว อาทิตย์ราหูคู่สุริยคราสในดวงชะตาหมายถึง อย่าเด่นจะเป็นภัยอย่าโดดเด่นจะเป็นภัยนะครับหมายถึงว่า มันเกิดรับลวงพังเกิดขึ้นนะครับการบังกันของดวงดาวพวกนี้หมายถึงว่าการที่เราแสดงออกคือได้ตำแหน่งโอจาภิมุขเนี่ยดาวอาทิตย์เนี่ยหมายถึงคุณจะมีชื่อเสียงขึ้นมามีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับมีโอกาสสูงมากแต่พอเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแล้วคนอิจฉาริษยาหมั่นไส้ อย่างดีสุดคือการนินทาว่ารายลับหลังส่วน เรื่องร้ายคือการ ใส่ร้ายใส่ความถูกแทงข้างหลังไม่โอเคเลยนะครับต้องระวังตรงจุดนี้ให้มากๆนั่นเองนะครับแต่ทุกอย่าง1เดือนก็จะผ่านพ้นไปนะครับไม่ต้องเครียดมากพยายามจัดการเป็นเรื่องๆไปมีสติสติมาปัญญาเกิดสามารถแก้ไขสถานการณ์ต่างๆได้ด้วยดีด้วยอำนาจของดาวประจำตัวนั่นเองนะครับต่อไปดาวศุกร์จะมีการโคจรยกย้ายราศีเดือน นี้คือดวงที่4นะครับดวงสุดท้ายวันที่31พฤษภาคม64เข้าสู่ราศีเมถุนเนี่ยในภพการงานนะครับดาวศุกร์จะไปเจอดาวอังคารนะครับก็จะได้คู่มิตรหมายถึงมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมในเรื่องของการกระทำเราทุกอย่างและการงานด้วยก็ถือว่ามีเรื่องดีๆผ่านพ้นไปได้ด้วย คนช่วยเหลือด้วยนะครับเราไม่ได้โดดเดี่ยวเพียงลำพังต่อไปเดือนมิถุนายนเดือนที่2 2564 นี้จะมีการโคจรยกย้ายราศีภาพรวมคือ3ดวงน้อยมากๆเลยเริ่มต้นกันที่ดาวอังคารจะมีการโคจรย้ายราศีจากเมถุนเข้าสู่กรกฎในภพลาภะในวันที่ขอโทษนะครับ2มิถุนายน64พูดเร็วกันไปมาเลยเรียนพันกันนะครับต้องขออภัย ดาวอังคารได้ตำแหน่งนิดเนี่ยมันหมายถึงว่าอารมณ์ต้องระวังอยู่ในภพโชคลาภแปลว่าเหวี่ยง อารมณ์จะไม่แน่นอนเพราะอยู่ในราศีธาตุน้ำมันหมายความว่า ปั่นป่วนนะครับน้ำปั่นป่วนเหมือนลมพายุครับที่เป็นเฮอริเคนเป็นไต้ฝุ่นนะครับไม่ใช่ทอร์นาโดนะทอร์นาโดคือลมบกแต่อันนี้เฮอริเคนเป็นลมน้ำแล้วก็ไต้ฝุ่นเป็นลมน้ำนะครับหอบเอาน้ำมาด้วยหมายความว่าปั่นป่วนในจิตใจเพราะราศีกรกฎหมายถึงใจนะครับและเป็นภพโชคลาภด้วยหมายความว่า บางที มันจะยุ่งวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภนะครับพอมี คือเหมือนเป็นคล้ายๆกับว่ามันหมิ่นเหม่กับการจะเป็นทุกขลาภได้ง่ายนะครับต้องระวังพยายามตั้งสติให้ดีๆนะครับและทุกอย่างจะดีเองนะครับคือต้องแก้ที่ mindset ที่ความคิดก่อนความคิดดีการอ่านดีทุกอย่างก็จะเริ่มดีไปเองนะครับ ทีนี้อย่าไปติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมในแต่ละเดือนได้นะครับอันนี้จะพูดเร็วเพราะต้องย่อเอา4เดือนมาอยู่1คลิปให้ได้นั่นเองนะครับก็จะพูดเร็วไปนิดนึงต้องขออภัย ดาวดวงต่อไปคือดาวอาทิตย์จะมีการโคจรยกย้ายราศีในวันที่15มิถุนายน64ได้ตำแหน่งราชาโชคในราศีเมถุนภพการงานแปลว่าคุณจะโดดเด่นเรื่องของการงานอีกแล้วนะครับก็ถือว่า ทำให้มีโชคมีลาภมีคนสนับสนุนส่งเสริมวิ่งเข้ามาเหมือนราชาให้โชคแต่ไม่ได้แปลว่าราชาให้โชคแต่หมายถึงได้อะไรง่ายๆนะครับมีชื่อเสียงเรื่องของการงานเอาไป มีเครดิตนะครับมีชื่อเสียงในเรื่องของการต่อยอดพัฒนาเรื่องของธุรกิจได้ด้วยนะครับเอาชื่อเสียงเราเป็นเครื่องมือแล้วขยายธุรกิจออกไปก็ถือว่าโดดเด่นดีมากและดาวศุกร์ย้ายราศีดวงสุดท้ายเดือนที่3นะครับ ในวันที่ 25 มิถุนายน 2564 ในราศีกรกฎพบโชคลาภลาภะได้ตำแหน่งราชาโชคอันนี้ดีคูณ2เลยบอกเลยว่าใครที่ต้องการเก็งหวยรวยเบอร์เนี่ย ดีที่สุดนะครับในช่วงวันที่ 25 มิถุนายนเป็นต้นไป 1 เดือนเพราะว่าดาวศุกร์ได้ตำแหน่งราชาโชคมาจากการเงินด้วยนะ กระดุมพระลาภะและราชาโชคโอ้โหไม่รู้เบิ้ลกี่รอบนะครับดีมากๆเลยและจะมีดาวอังคารกลุ่มดาวอังคารเป็นนิดเนี่ยหมายถึง เพื่อน มิตรคอยสนับสนุนส่งเสริมนะครับกลายเป็นว่าโชคลาภอยู่ที่เพื่อนให้เพื่อนจับให้อะไรอย่างเงี้ยครับ หรือเป็นลักษณะของคนที่คนคอยช่วยเหลือเราใครก็ได้ก็จะ ถือว่าได้โชคได้ลาภจากตรงจุดนั้นด้วยนะครับก็มีลาภจาก2ทางเนาะจากเพื่อนจากคนในสังคมจาก การเดินทางและ พยายามเดินทางนะถ้าเกิดอยากได้โชคได้ลาภต้องเดินทางด้วยนะครับหมายถึงว่าไปซื้อในถิ่นอื่นไม่ใช่ถิ่นที่อยู่ใกล้เรานะครับต่อไป ไม่ใช่ไกลเลยนะแต่หมายถึงว่าต้องเดินทางไปซื้อไม่ใช่ว่าแบบมีคนมาหาถึงที่อย่างเงี้ยไม่เอานะครับมันไม่ใช่มันต้องเดินทางไปเอาด้วยนะครับเดินทางใกล้ๆเนี่ย ต่อไปเดือนที่3โอ้พูดช้ามากราศีกัน10นาทีแล้วนะครับเหลืออีก5นาทีเองเพิ่งเดือนที่3เองเดือนที่3กรกฎาคม2564นะครับจะมีการโคจรยกย้ายราศีภาพรวมคือ6ดวงค่อนข้างมากพอสมควรและมีดาวพุธย้ายราศี2รอบคือดาวประจำตัวเริ่มกันที่ดาวพุธนะครับย้ายราศีเข้าสู่ราศีเมถุนพบการงานกัมมะในวันที่2กรกฎาคม64ได้ตำแหน่งเกษตรมาถึงความเข้มแข็งเรื่องของการงานเด่นเรื่องของการงานมากเลยนะครับในช่วงกลางปีนี้ ได้ตำแหน่งเกษตรเนี่ยหมายถึงงานมั่นคงมากนะครับก็ดีถึงวาสนาด้วยนะครับเพราะเป็นเกษตรก็ถือว่าดีมากๆในช่วงนี้ต่อไปดาวอาทิตย์จะมีการโคจรโยกย้ายราศีดวงที่2คือ17กรกฎาคม2564ในราศีกรกฎพบโชคลาภตำแหน่งมหาจักรเนี่ยมีดีมีเสียนะครับ ดีหมายถึงการบุกบ่าฝ่าฟันการวิ่งเต้นนะครับแล้วได้โชคได้ลาภ แต่ข้อเสียคือมันต้องวิ่งอ่ะถ้าไม่วิ่งคือไม่ได้ไม่โชคไม่เข้าปกติโชคจะเข้ามาง่ายๆแต่ว่าพอดาวอาทิตย์มาเนี่ยมัน drop ลงแต่มันสำเร็จแน่นอนข้อดีหมายถึงสำเร็จแน่นอนแต่ต้องเหนื่อยเพียงลำพังด้วยนะครับเพราะเป็นดาวที่หยิ่งและมีอีโก้คือหมายถึงว่าคนอื่นช่วยไม่ได้หรือเราไม่ขอความช่วยเหลือจากคนอื่นฉันทำเพียงลำพังและสุดท้ายสำเร็จด้วยตัวเองนั่นเองต่อไปมีการโคจรยกย้ายราศีแปลกๆด้วยดาวอังคารและดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวคู่มิตรนะย้ายราศีพร้อมกันในวันที่ 20 กรกฎาคม 2564 ในราศีสิงห์ภพวินาศต้องระวังนะคนราศีกันเนี่ยในช่วงนี้ สามหน้าสามหลังของวันที่ 20 กรกฎาคมจำไว้เลยนะครับ ดาวจะมาเดินพร้อมกันหมายถึงว่าจะบังกันสนิทองศาดาวดวงหนึ่งจะให้แสงดาวดวงหนึ่งจะดับ เป็นคู่มิตรหมายถึงว่าใครที่มีมิตรอยู่แล้ว มีพันธมิตรอยู่แล้วเนี่ยเป็นจากมิตรจะเป็นศัตรูต้องระวังมีศัตรูขึ้นภายใน แต่ไม่ใช่ทุกคนทุกกรณีนะแต่หมายถึงว่าต้องระวังไว้ก่อนเพราะว่ามันบังกันแปลว่าเหมือนกับดาวดวงนั้นดับไปไม่มีในดวงชะตาในช่วงนั้นเลยต้องระวังนะครับห้ามทำกิจกรรมดังนี้ห้ามเซ็นสัญญาห้ามค้ำประกันใครห้าม ลงทุนห้ามร่วมหุ้นนะครับกับใครเด็ดขาดในช่วง3หน้า3หลังของวันที่20กรกฎาคมนะครับเพราะมิตรจะกลายเป็นศัตรูในภายหลังนะครับจะแตกคอกันในภายหลังถือว่าไม่โอเคเลย และโชคดีที่ดาวพุธดาวประจำตัวรอดเพราะย้ายวันที่เดียวกันคือ20กรกฎาคม64แต่อยู่ในราศีกรกฎภพลาภะดี2ต่อหมายถึงเข้าภพที่ดีก็แปลว่าตัวเราเนี่ยจะมีเสน่ห์มีคนนิยมมีคนช่วยเหลือมีคนสนับสนุนแล้วก็ได้โชคได้ลาภง่ายๆ และเสริฐด้วยนะครับโชคร้ายนิดๆมันหมายความว่าคำว่าเสริฐหมายถึงการโคจรอย่างรวดเร็วแปลว่ามันอยู่ในราศีภพโชคลาภเนี่ยแป๊บเดียวแล้วมันก็จะเข้าภพวินาศต่อนะครับแต่ก็ยังโอเคอย่างน้อยก็ไม่ดับกันสนิทองศาแล้วก็ยังได้โชคได้ลาภอยู่นะครับ โชคลาภมาจากสติด้วยนะครับสติมาปัญญาเกิดและวางแผนด้วยทุกอย่างนะครับก็จะเอาตัวรอดและได้ผลประโยชน์ที่ดีด้วยนั่นเองนะครับโอเค13นาทียังเหลือเวลา ราศีสุดขอโทษนะครับเดือนสุดท้ายเดือนสิงหาคม 2564จะมีการโคจรยกย้ายราศีภาพรวมคือ4ดวงกลางๆไม่มากไม่น้อยจนเกินไปนะครับมีดาวพุธดาวประจำตัวเนี่ยโคจรยกย้ายราศี2รอบเหมือนเดิม เริ่มต้นกันที่ดาวพุธนี่แหละนะครับย้ายราศีวันที่5สิงหาคม64เข้าสู่ราศีสิงห์ละดาวจำตัวเข้าสู่ภพวินาศได้ตำแหน่งมหาจักรและเสริฐด้วยหมายถึงว่า เราทำอะไรเนี่ยพยายามโฟกัสนะครับอย่าหลุดโฟกัสเพราะว่าดาว เสริฐเนี่ยหมายถึงว่า เราทำอะไรด้วยการเหมือนกับจับปลาสองมือมัน ปลามันจะดิ้นถูกไหมครับกลายเป็นว่าไม่โฟกัสคือการไม่โฟกัสเพราะจับพร้อมกัน ปลาจะหลุดมือทั้งสองมือเพราะคนราศีกันเนี่ย การงานโดยเฉพาะการงานเนี่ยเป็นราศีเมถุนแปลว่าชอบทำอะไรซ้ำซ้อนกันทำอะไรในเวลาเดียวกัน พร้อมกันใครที่ชอบทำแบบนี้ตัวผมเองเนี่ย <laughs> เป็นคนที่ชอบทำอะไรในเวลาเดียวกันเนี่ยต้องระวังเพราะว่ามันจะหลุดมือทั้งคู่ก็คือการไม่โฟกัสพยายามโฟกัสสิ่งที่จะทำเพียงอย่างเดียวพอมันสำเร็จแล้วค่อยกลับไป หรือเพิ่มเข้าไปทำอีกอย่างหนึ่งแทนนั่นเองนะครับในภายหลังเนาะหลังจากที่สำเร็จแล้วในอันแรกเพราะภพวินาศหมายถึงการสูญเสียคือพังเลยนะหมายถึงว่าถ้าเราจับปลาสองมือคือไม่สำเร็จนะครับพังไปเลยนะครับ ไม่ใช่มีปัญหานะคือมีปัญหายังดีที่สามารถแก้ไขได้แต่อันนี้คือพังเลยจบเลยอะไรแบบนี้เพราะภพวินาศหมายถึงการตัดขาดการจบสิ้นไปเลยนะครับไม่ใช่ว่ามีปัญหานะมีปัญหายังสามารถแก้ไขได้อะไรแบบนี้อริมรณะยังโอเคแต่วินาศไม่โอเคนะเพราะมันจบเลยต่อไปดาวดวงที่2จะย้ายราศีในเดือนสิงหาคมคือ14สิงหาคม64เข้าสู่ราศีกันทับราศีเกิดวาสนากำเนิดครบรอบปีนะครับถือว่าเป็น ดาวศุกร์เนี่ยเป็นนิจมันก็มีดีมีเสียนะ ดาวศุกร์เนี่ยหมายถึงการเงินของคุณและก็ความสำเร็จของคุณมากุมตัวเนี่ยมันก็มีความดีอยู่ด้วยแต่มันก็มีเสียตรงที่ว่ามันเป็นนิจคือน้อยหมายความว่า ความสำเร็จเนี่ยจะได้ยากขึ้นนะครับทำอะไรก็ต้อง เหนื่อยคูณ2อะไรแบบนี้ครับแล้วก็การเงินก็จะน้อยล่อยหล่อลงด้วยเพราะอาจจะเป็นค่าใช้จ่ายหรือเราอยากได้อะไรเราก็จะซื้อเหมือนกับของแบรนด์เนมของที่มันฟุ่มเฟือยนะครับต้องระวังพยายามจัดสรรเรื่องของการเงินให้ดีและทุกอย่างจะ อยู่ในการ control ของเราแล้วก็ควบคุมได้นั่นเองนะครับดาวดวงต่อไปดวงที่3คือดาวอาทิตย์จะมีการโคจรโยกย้ายราศีนะครับจากราศีกรกฎเข้าสู่สิงห์เป็นเกษตรในวันที่17สิงหาคม64ถือว่าดีมากเป็นภพ วินาศหมายถึงว่าวินาศแข็งคือมันจะมีสิ่งที่จะต้องจบสิ้นละทิ้งละวางแต่จะเกิดความมั่นคงขึ้นในภายหลังด้วยนะครับก็หมายความว่ามี อะไรค้ำหลังเราอยู่นะครับไม่ให้เราไม่พังทลายง่ายๆดังนั้นเนี่ยหมายความว่า จะมีบางสิ่งที่จะต้องจบสิ้นไปก็ปล่อยมันไปนะครับอย่าไปยึดติดพระดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวที่มีอีโก้หมายถึงการยึดติดได้ด้วยนะครับ และดาวประจำตัวดาวดวงสุดท้ายเนี่ยจะมีการโคจรโยกย้ายราศีนะครับในวันที่23สิงหาคม64ทับราศีเกิดและวาสนากำเนิดครบรอบปี ได้ตำแหน่งเกษตรเนี่ยดีมากๆเพราะจะเป็นช่วงรอยต่อต่อไปในช่วงปลายปี 2564 นั่นเองนะครับมั่นคงเริ่มต้นเนาะก็ภาพรวม4เดือนนี้นะครับก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียอยู่ที่ว่าตัวเราคิดเลือกทำอย่างไรนะครับที่จะทำให้มันประสบความสำเร็จคิดดีทำดีมันก็ไปสู่สิ่งที่ดีคิดถูกทำถูกมันก็ไป สู่ประสบความสำเร็จได้นะครับเนี่ยก็สู้ๆเป็นกำลังใจให้นะครับ จะทำอะไรก็คิดก่อนวางแผนก่อนล่วงหน้าทุกอย่างก็จะโอเคและอยู่ในการควบคุมแล้วก็ประสบความสำเร็จได้ในที่สุดในอนาคตสามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณ